ผมว่านอกจากมีการแสดงแล้วเนี่ยนะครับที่นี่ยังมีของอร่อยๆให้ชิม
ครับ มีหน้าครับอาจารย์ครับกินมาเตะจมูกนี่จมูกบานเลยงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ครับ ไปเลยครับโอเคครับ
ไปกันเลย
ไปเลยค่ะ พี่เอกเนี่ยอยากกินอันเนี้ยอยากชิมมาก อร่อยค่ะ ไก่ทอด
โอ้
ลาบหมูอ่ะ มีที่เสร็จแล้วไหมคะ กุ้งนิดนึงกุ้ง
นี่ พี่ครับอันนี้มันนอกสคริปต์นะครับ
ไข่นกกระทาร้านสิริพรขอชิมหน่อยนะคะขอซอสด้วยค่ะ
โอ้โหแม่ ชิมต้องครบเครื่อง มันไม่ใช่เป็นร้านแรกครับ เกือบจะสุดซอยแล้ว
เฮ้ยพี่เอกมีอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย พี่ว่าแกคงจะชิมจนรู้อิ่มแล้วล่ะไม่ใช่แค่รู้รสนะเราไปถ่ายรูปกับอาจารย์สมชายกันดีกว่า
จริงเหรอ
ไป
หาก็หาย
เก็บร้านนี้ไว้ก่อนนะให้พี่เขาทำมาหากินก่อนนะ โอ้ยเมื่อยเหนื่อย
เราเดินมากันจนทั่วแล้วนะคะ
ครับ
ใช่
ตอนนี้ต้นข้าวว่าเนี่ยเราควรจะไปชมการแสดงกันดีกว่า อาจารย์คะ มาชมการแสดงแบบนี้จะใช้เทคนิคการถ่ายภาพอะไรล่ะคะ
นั่นสิครับ
เดี๋ยวเราต้องแนะนำการถ่ายภาพก่อนนะครับกล้องตัวนี้ก็คือกล้องของ
ครับ
Panasonic Lumix GH1 เป็นกล้องที่ดูเล็กนะครับแต่เป็นกล้องโปรเพราะว่าก็จะอัดแน่นไปด้วยคุณภาพโปรสามารถทำทุกอย่างไม่ว่าจะตั้ง
ดู
shutter speed รูรับแสงระบบ manual นะได้ทุกอย่างนะครับแล้วที่สำคัญคือมันติดเลนส์
อ๋อ ครับ
14-140 มาด้วย
ครับ
ก็คือมีตั้งแต่เลนส์มุมกว้าง
กว้าง
ค่ะ
นะเลนส์ normal แล้วก็เลนส์มุมแคบ
อ๋
ครับ
ตัวนี้มี
อ
จอหมุนได้ด้วย
โอ้ดีครับ
นะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือกล้องตัวนี้เนี่ยมันถ่ายภาพวิดีโอได้ในระดับ Full High Def เลยทีวันนี้เราถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับซึ่งเป็นการ
ครับ
ค่ะ
แสดงเนี่ยนะครับ
ใช่ครับอาจารย์
วิธีการเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการปรับ shutter speed ก่อนนะครับเราจะใช้โหมดที่เราเรียกว่าโหมด
ครับ
S
อ๋อหมวด S นะคะ
S ที่ย่อมาจากคำว่า speed หรือ shutter speed นะครับ
อ๋อ speed shutter speed ครับ
อ๋อ speed
ดูที่จอนะครับที่ด้านล่างนะครับจะ
ครับ
ค่ะ
มีสีเหลืองๆขึ้นมาอันนี้คือสัญลักษณ์ของตัวเลข
อ๋อ
shutter speed ในที่นี้เนี่ยเนื่องจากเป็นการแสดงมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเราต้องการหยุดความ
ค่ะ
ครับ
เคลื่อนไหวให้นิ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิด
ครับอาจารย์
speed เร็วก็คือผมกะไว้ที่ประมาณสัก 250
250
250 นะคะ
น่าจะเอาอยู่เสร็จแล้วนะครับ เราเปลี่ยนโหมดจากการถ่ายทีละภาพเป็นถ่ายทีละหลายๆรูปนะเป็น
ดีครับ
เออ
continuous mode นะครับตรงเฟืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน
อ๋
อ๋
นะเพราะฉะนั้นเวลากด
อ
อ
ชัตเตอร์ปั๊บก็จะยิงปั๊บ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 หลายรูปเลย
ปั๊บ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 อื
อือ สะใจมากๆเลย
ม
และท้ายสุดเรื่องของระบบการหาระยะชัด
ใช่ครับอาจารย์
เราจะเปลี่ยนเป็นระบบการหาระยะชัดแบบต่อเนื่อง
อ๋อฮะ
แบบต่อเนื่อง
นี่ตรงนี้ปกติเป็น AFS ก็เปลี่ยนเป็น AFC ก็คือ AF แบบ continuous ก็คือวัตถุเคลื่อนไหวใช่ไหมตัวแบบเคลื่อนไหวเนี่ยการแสดงนักแสดงก็เคลื่อนไหวปั๊บกล้องก็หาระยะชัดไปตามวัตถุไปตามตัวแบบด้วย
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
โอเคครับอาจารย์งั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูการแสดงกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะหนูก็พร้อมค่ะ
ครับ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story